วันนี้วันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลา ห้าโมงครึ่งค่ะ เราก็ขนดินมานะคะ เตรียมไปอุดรูรั่วค่ะ เพราะโดนศึกจากรูรั่วรอบด้านนะคะ ทำให้ปลาชุกชุมนะคะ วังนี้ทั้งๆที่ลากไปแล้วค่ะ ตอนนี้กุ้งก็เกือบห้าเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เตรียมรู้วังได้ใหม่นะคะ ตอนนี้เรือเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เข้าเทียบท่าแล้วค่ะ ที่นี่วังอานะคะ
ทำทุบเลย
มาถึงแล้วค่ะ รอยดูดของน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ
อุดฝั่งนี้ก่อนนะ
อันนี้วังอานะคะ เราก็ข้ามมาวังย่าค่ะ มาดูรูรั่ว เพิ่งไหลออกมาจากหลุมที่พี่โอ๊ตใส่เมื่อกี้นะคะ นี่คือต้นน้ำนะคะ วังอาค่ะ ที่ทำให้น้ำไหลเมื่อกี้มี สี่สิบ ลูกนะคะ ใส่ไปแต่น้ำยังไม่เบาลงเลยนะคะ
เข้าใจเพราะว่า มันเริ่มไปบีบกันออกมาทะลุถุง
อุดแล้วนะคะ แต่ถุงก็ปลิวออกมานะคะ
เออไม่เป็นไรเอาใหม่
<laughs> เป็นการขนย้ายอุปกรณ์
เออ
นับให้ครบนะ ออกมาหมดเลยครับมากนะคะ ดินถุงที่ปลิวออกมาเหนือหมอกจะป้องกันด้วยการเอากระเบื้องปิดปากหลุมนะคะ แล้วเอาดินถุงๆเหล่านี้ทับ เราค่อยเปิดนะคะ ตอนนี้เอาทับกระเบื้องไว้ก่อน น้ำพุ่ง